ตัวละครใหม่ 2 ตัวนี้เข้าแน่นอนครับมันจะมี material บางอย่างที่สามารถเอามาเสริมพลังให้กับ artifact
นะครับ เราก็จะมาแอบส่องเมืองอินาซุมะ
patch ต่างๆที่กำลังจะเข้ามา สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง patch 1.4 ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาในวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ นอกจาก patch 1.4 ที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ ผมก็ยังจะขอพูดถึง patch 1.5 1.6 1.7 อีกนิดหน่อย บางอย่างอาจจะเข้ามาใน patch 1.4 นี้เลย แต่บางอย่างนะครับก็ถูกเลื่อนไป โอเค ไม่รอช้ากันดีกว่า ไปเริ่มกันเลย
拿下了。
กลับมาที่ patch 1.4 นะครับ อันดับที่ 1 เลยที่ทุกคนรอคอยกันมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวละครใหม่ 2 ตัวนี้เข้าแน่นอนครับ ตัวที่ 1 ก็คือ Ayaka นะครับสำหรับ Ayaka เป็นตัวละครดาบธาตุน้ำแข็ง 5 ดาว เป็นตัวละครที่มาจากเมืองอินาซุมะนะครับ หรือว่ามาจากเมืองญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งมันยังไม่เข้ามาเร็วๆนี้นะ ตัวละครจะมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเมืองอินาซุมะเนี่ยก็คาดว่าจะเข้ามาประมาณ 1.6 ครับ เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะ ซึ่งเป็นตัวละครที่เราเนี่ยได้เห็นหน้าค่าตาน้องมานานมากๆแล้ว มีทั้ง gameplay หลุดออกมา แล้วก็มีวิธีการใช้ skill ต่างๆของน้องเนี่ยหลุดออกมาเต็มไปหมดเลย มีคำอธิบาย skill ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อย เตรียมเข้าเต็มที่แล้วครับสำหรับ Ayaka ผมขออธิบาย skill ของน้องคร่าวๆนะ Ayaka เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีการ dash แบบไม่ใช่ dash ปกติครับ dash พิเศษเหมือนโมนา อย่างโมนาจะเป็นการมุดน้ำใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับ Ayaka เนี่ยจะเป็นการมุดน้ำแข็งครับ แล้วเวลาเอามุดตัวนี้นะครับไปต่อกับ skill 2เนี่ยจะทำให้ Ayaka เนี่ยสามารถเดินทางไปในน้ำได้ทุกที่เลยครับ ใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลย ไม่มีวันจมน้ำเลยครับ คราวนี้จะไปเกาะไปเรืออะไรไปได้ง่ายแล้วครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่พิเศษมากๆเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่มุดแล้วเด้งขึ้นมาเนี่ย การโจมตีปกติจะถูกเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งครับ ก็เรียกว่ามุดตีมุดตีธาตุน้ำแข็งได้เรื่อยๆเลยนะสำหรับ Ayaka เนี่ยสำหรับ skill 2นะครับ จะเป็นการเรียกพื้นน้ำแข็งขึ้นมารอบๆตัว เด้งขึ้นมาบึ้งหนึ่งครับแล้วก็ทำ damage ธาตุน้ำแข็งด้วย และสุดท้ายสำหรับ skill ulti นะครับ จะเป็นการปล่อยดาบให้แบบฟัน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 เป็นธาตุน้ำแข็งพุ่งไปด้านหน้าเป็น3แฉกไปอย่างนี้ครับ ก็จะสามารถทำ damage ได้อย่างวงกว้างด้านหน้าเลยครับ จากที่ผมดูจาก skill Ayaka คร่าวๆนะ ก็จะเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ธาตุน้ำแข็งได้ต่อเนื่อง และเหมาะที่จะเป็นตัวละคร damage หลักที่อยู่ในสนามนะครับ
I've told you already, I don't go in for that kind of thing. I've got more important matters to attend to.
ถัดมาอีกหนึ่งตัวละครก็คือ
Recall
Rosaria หอกน้ำ แข็ง 4 ดาว
of clause in my
ตัวนี้
description.
เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราได้เห็นหน้าค่าตาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับใน
You not hour.
quest ของ Dragonspine
Even if you said
สำหรับ Rosaria เป็นแม่ชีจากเมืองมอนสแตดนะครับ gameplay ต่างๆของ Rosaria นะครับยังไม่ออกมาให้เราดูเลย แต่ว่าก็มีรูปหลุดออกมานะครับที่ผมเอามาฝากกันนี่เลย และนอกจากนี้นะครับส่วนของ skill 2 skill 3 แล้วก็หมู่ดาวต่างๆได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูจาก skill คร่าวๆนะครับ Rosaria เป็นตัวละครที่เหมาะกับการเป็น damage หลักหรือว่า damage รอง และ Rosaria มีความสามารถในการทำ damage ธาตุน้ำแข็งเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องเลยโดยที่มันมีเรื่องของ continuous damage หรือว่า damage ที่ทำได้อย่างต่อเนื่อง
Would have been one very unhappy work.
แม้ว่าเราจะไม่ต้องไปตีเนี่ยใน skill ด้วยนะครับต่างจาก Ayaka ที่จะต้อง ตีไปเรื่อยๆเพื่อทำ
Before we go
damage ธาตุน้ำแข็งนะ ครับ
a word of advice.
อันนี้ก็จะเป็นความโดดเด่นที่ไม่เหมือนกันของตัวละคร2ตัวนี้
And don't repeat the same mistakes that you did this time. You made a lot of rash decisions today.
ถัดมานะครับอันดับที่2ก็คือเป็นเรื่องของกิจกรรมใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาแน่นอนครับทุก patch ก็จะมาคู่กับกิจกรรมซึ่งสำหรับ patch 1.4 จะมาในธีมของ Windblume Festival ครับมีการเพิ่มมินิเกมเข้ามาในเกมให้เราไปทำกิจกรรมเพื่อรับเพชรต่างๆแล้วก็มีกิจกรรมที่ทั้งทำคนเดียวด้วยแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำ co-op ด้วยเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยมีมาเลยครับอันนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดกิจกรรมด้วยกันเพราะว่าเรายังไม่เห็นภาพต่างๆมีแต่คำอธิบายซึ่งมันก็ไม่ยากเกินกว่าที่ทุกคนจะทำกิจกรรมพวกนี้เลย มาดูหัวข้อที่ 3 กันดีกว่าครับหัวข้อที่ 3สำหรับฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจครับอันดับที่ 1 เลยก็คือเจ้าเรซินหรือว่าเจ้า condensed resin จากเดิมเราสามารถ craft ติดตัวเอาไว้ได้สูงสุดเพียงแค่ 3 อันนะครับแต่ว่าใน patch 1.4 เขาจะปรับมาเป็น 5 อันครับเราสามารถเก็บได้สูงสุดถึง 5 อันเลย ถัดมานะครับอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือสามารถลดเลเวลหรือว่าลดระดับของโลกเราได้ด้วยครับให้ต่ำกว่าเดิมสมมุติว่าตอนนี้ผมอยู่ที่โลก 8 ผมสามารถไปเที่ยวเล่นในโลก 7 ของตัวเองโลก 6 ของตัวเองได้ไม่ต้องเป็นมุดบ้านเพื่อนเลยครับเผื่อว่ากรณีที่เราตี monster บางตัวไม่ไหวหรือว่าเราอยากจะไปเก็บของง่ายๆในโลกต่ำๆนะครับเราก็สามารถมุดบ้านตัวเองนี่แหละไปในโลกต่ำๆเพื่อไปเก็บของต่างๆได้ครับ 4 มาถึงอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจนะครับก็คือ map โซนใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับใน 1.4 สำหรับ map โซนนี้นะครับก็จะเป็น map โซนที่ชื่อว่า Chasm ตามที่เรารู้กันมาคร่าวๆนะครับสำหรับ map โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่คนจากเมืองลีเย่เนี่ยไปทำเหมืองต่างๆกันที่โซนนี้ครับแต่ได้ถูกปิดไปนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบางอย่างเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยใน patch 1.4 เราจะได้ไปตะลุยในโซนนี้มันจะเปิดให้เราเข้าไปแล้วนะครับในโซนของชาเซิมจะอยู่ทางซ้ายของเมืองลีเย่นะครับเห็นไหมว่ามันมีคำพูดออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมแอบเอาตัวละครเนี่ยมาลองส่อง map ดูสิชะเง้อดูสิโอเคเราก็ได้เห็นคร่าวๆครับว่าด้านหน้าเนี่ยมันก็เป็นภูเขาเนาะคล้ายๆกับภูเขาเยอะๆก็นี่แหละครับก็จะเป็นส่วนของชาเซิมที่จะมาพร้อมกับ patch 1.4 นี้นะครับ ผมอาจจะขอเติม patch 1.6 ไปนิดนึงครับซึ่งเป็นการคาดเดาจากพวก User Twitter แล้วก็การรวบรวมข้อมูลของผมเนี่ยเขาก็บอกว่าเชื่อถือได้พอสมควรว่าเจ้าเมืองอินาซุมะนะครับจะมาใน patch 1.6 โอ้โหอีกพักใหญ่เลยนะหรือประมาณวันที่ 9 มิถุนาเลยนะครับ
สำหรับเมืองอินาซุมะก็มาในคอนเซปต์ของเมืองญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะเป็นเกาะที่ถูกลายล้อมไปด้วยน้ำครับ เหมือนกับประเทศญี่ปุ่นเลย แต่ว่าภาพในเกมยังไม่มีหลุดออกมานะครับ เรารู้เพียงว่าที่ตั้งของเมืองเนี่ยจะอยู่ในโซนล่างๆของเมืองหลีเย่นะครับ ล่างขวาแถวๆนี้เนี่ย ถ้าเราวาร์ปมาตรงเจ้าเรือกลางทะเลไกลๆตรงนี้นะครับ เราก็จะมาแอบส่องเมืองอินาซุมะได้นะครับ เราจะเห็นว่าตรงนั้นน่ะเป็นเกาะไกลๆอยู่ตรงโน้น เห็นไหมครับ นั่นนะครับอินาซุมะนะ แล้วหลังจากที่อินาซุมะเข้าเนี่ย ก็จะมาพร้อมกับตัวละครญี่ปุ่นหลายๆตัวเลยนะครับ ตัวละครที่มีความเป็นญี่ปุ่น ชื่อเป็นญี่ปุ่น แต่ว่าอีกนานเลยนะสำหรับอินาซุมะ แล้วถ้าใครเห็นภาพพวกนี้อย่าโดนหลอกนะครับ มันคือเมืองญี่ปุ่นจากเกมฮกไก3นะ อันเนี้ยอย่าเข้าใจผิดนะครับ มันไม่ใช่ Genshin Impact นะครับ
มาดูกันที่หัวข้อถัดไปครับ อันนี้ยังมีความไม่แน่นอน แต่อาจจะเข้ามาเร็วๆนี้ เช่นเดิมครับ เป็นข้อมูลที่หลุดมาจาก Account Twitter ที่เชื่อถือได้นะครับ เขาบอกว่านะครับ มันจะมี Material บางอย่างที่สามารถเอามาเสริมพลังให้กับ Artifact หรือว่าเอา Artifact ไปเสริมพลังให้กับอาวุธ อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ Artifact ของเราต่อไป แต่แน่นอนว่าความสามารถของตัวละครเราจะเก่งขึ้นไปอีกครับ เพราะตอนนี้มันตันแล้วถูกไหมเลเวลเราก็ 90 แล้ว Artifact เราก็เต็ม 20 แล้ว เจ้าระบบใหม่นี้แหละครับ จะมาทำให้ Artifact ของเราเนี่ยดีขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมสำหรับระบบนี้ อย่าลืมหา Artifact ดีๆ เตรียมกันไว้เยอะๆนะครับ และยังมีอีกหนึ่งอย่างที่อาจจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ก็คืออาวุธ 5 ดาวที่จะ craft ได้ครับ ว้าว เราจะสามารถ craft อาวุธ 5 ดาวได้กันแล้ว แต่ก็ยังไม่แน่นะว่าจะเข้ามา 1.4 นี้เลยหรือเปล่า นั่นก็เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับ patch 1.4 ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยขอข้ามเรื่องของเนื้อเรื่องที่จะเข้ามาแน่นอนครับ แน่นอนว่าในแต่ละ patch ก็จะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องแล้วก็ quest ต่างๆ ที่ทำให้เราได้รับรู้แล้วก็ได้เรียนรู้เนื้อเรื่องของตัวละครต่างๆ ในเกมนี้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพครับที่เป็นโรดแมปของ patch ต่างๆที่กำลังจะเข้ามา โดยเฉพาะในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะครับที่เราผ่านกันมาแล้ว
千年も自由の都を守った巨竜が自由に止まるか
ในเนื้อเรื่องแรกเราจะได้ไปเจอกับดีลุกแล้วก็ได้ทำ quest ปฐมบทที่เมืองมอนสแตดกันนะครับ
自由の神に命じられた自由、本当の自由であると言えるのか。衆目の中で契約の神は殺された。
หลังจากนั้นเราก็ได้เดินเรื่องมาสู่ act หนึ่งกับหนิงกวงที่เมืองหลี่เย่นะครับจำได้ไหมที่เราไปสู้กับเจ้าปีศาจที่ออกมาจากน้ำตัวนั้นเอา
その最後の時に彼は全てを終わらす契約を結ぶのだろう。
Jade Chamber กระทุ้งตายไปเลย
将軍は不滅で、幕府の鎖国も永遠だろ
และในเนื้อเรื่องหลักถัดมานะครับคนเดินเรื่องจะเป็น Ayaka แล้ว
う。永遠を求める神は、
กับเมืองอินาซุมะ
人々の目からどのような永遠を見出したのか。
เราเตรียมพบกับ Ayaka กันได้เลยเร็วๆนี้นะครับ
知恵は知恵の神の敵。
และถัดไปใน act ที่ 3เนี่ยเราจะได้พบกับตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวไซโนกับเมืองใหม่เหมือนกันเมืองซูเมรุครับ
知恵は無知の上に浮かびです。学上の学士が成した愚行に、神の知恵は異論を唱えなかった。
ซึ่งเป็นเมืองแห่งธาตุพืช
正義の神は法廷の茶番の一切を愛し、神々の審判さえも求めた。
และถัดมาใน act ที่ 4 เราจะได้พบกับไลนี่กับไลเน็ต
されどそんな彼女も知っている。
สองพี่น้องที่มาพร้อมกับเมืองฟอร์เทนเมืองแห่งธาตุน้ำ
権利を敵に回してはならない。争いの規律は生きとし生けるものの中に刻まれ、敗者は戦火を敗勝者は再び防衛する。
และใน act ถัดมา act ที่ 5 เราจะได้พบกับตัวละคร
戦争の神がこの秘密を旅人に教えたのは
เอียนซานตัวละครเด็กจิ๋วสุดโหด
相応の理由があるから。
ที่มาพร้อมกับเมืองธาตุไฟนัดลาน
彼女はもう人に愛されない神。
และใน
彼女はもう人を愛さない神。
act ที่ 6 เราจะได้ไปบุกเมืองของฟาตุยกันแล้วกับเมืองสนิชนายานะครับและเราจะได้พบกับตัวละคร
人々が彼女に仕える。天理に反逆の旗を掲げると信じたため。
พาซิเนล่าผู้บริหารลำดับที่ 5 ของฟาตุย คราวนี้แหละเราจะได้ตีกับฟาตุยอย่างจริงๆจังๆแล้วครับไปบุกเขาถึงถิ่นเลย
始まりも終わりもない永遠の人は夢のない安寧の一生を過ごす。されど神の視線の届かないところで誰かが夢に飢えているのだ。
และ act พิเศษ act ลับซึ่งไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับกับ act ของเดลิฟตัวละครที่เราได้พบกันไปในเกมแล้วกับหน้าที่เฉี่ยวคมของพี่เขาคางนี่แหลมบาดใจหลายๆคนไปเลยนะครับ
人には人の誇りがある。我々は神に選ばれし者からこぼれ落ちた残滓。世界の外から我々は世界を拒否する力を。今、天地に踏み切った者よ。貴様の旅は終わりを告げようとするが、貴様はまだ最後の扉を開けていない。
และก็คิดว่าจะปิด
その旅の意味を理解しているのならば前に
บททุกอย่างด้วยเนื้อเรื่องของตัวละครหลักนะครับ
俺を倒せ、
นั่นก็เป็นทั้งหมดของเนื้อเรื่องที่ Genshin Impact เนี่ย
道を開けろと命 令しろ。俺なんかよりも
ได้วางแผนเอาไว้นะครับ
貴様が彼女を救うにふさわしいと証明してみせろ。
เราก็ได้เห็นตัวละครกันไปอย่างคร่าวๆแล้วเรามาดูตัวละครที่เหลือนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวไปข้างหน้า
そして全ての運命を新たに紡げ。
ว่ามีตัวอะไรกันบ้างครับ ไบซู เหยาเหยา สายุ ยุนจิน มิมิ คาซุฮะ คาวลิเทนเนอร์ ซิกนอล่า สกาลามอช ดอตโทเล่ ตัวละครที่จะเข้ามาใหม่เพียบไปหมดเลยเนาะ เราก็สามารถประมาณการได้จากชื่อตัวละครนะครับ ถ้าชื่อเป็นภาษาจีนหรือญี่ปุ่นก็อาจจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ กับเมืองหลีเย่แล้วก็เมืองอินาซุมะนี้ แล้วถ้าเกิดว่าชื่อไม่ใช่ญี่ปุ่นก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับ เพื่อนๆเล็งตัวไหนกันไว้บ้างหรือเปล่า ว้าว ตัวละครน่าเล่นหลายตัวเลยเนาะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับไทม์ไลน์ patch 1.4 จะมาในวันที่ 17 มีนาคมนี้ patch 1.5 นะครับจะมาในวันที่ 28 เมษายน และ patch 1.6 นะครับจะมาในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ครับ และการคาดเดาของคนที่หาข้อมูลหลุดออกมาได้ชื่อดังเต็มทวิตเตอร์เนี่ย เขาบอกว่าอินาซุมะเนี่ยน่าจะเข้ามา 1.6 นะ ก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครจากญี่ปุ่นหลาย ๆ ตัว แต่ Ayaka จะมาก่อนนะ Ayaka มา 1.4 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่ผมเตรียมมาให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เพื่อนๆอยากได้ตัวไหนกันหรือเปล่า ตัวไหนเนี่ยถูกใจเพื่อนๆกันบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะเติมเงิน ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Easy Card เราสามารถเติมเงินกับร้านนี้ในราคาเพียง 2,400 บาทเท่านั้น แล้วก็ไว้ใจได้ด้วยนะครับ เราสามารถขอรับใบเสร็จหลังจากที่เราเติมเงินได้ด้วย อย่าลืมไปเติมกันนะ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ 3,185 Subscriber จากทาง YouTube เย้ channel ผมมีคนกดถึง 3,000 แล้วดีใจมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ หรือหากใครชอบ channel นี้ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือใครอยากคุยกับผมก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.